สวัสดีจ้า นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนสิมาเบิ่งต้นบักฮุ่งติ่งจ้ะพี่น้อง เนื่องจากต้นบักฮุ่งติ่งต้นนี้นะคะพี่น้องคะ แม่ติ๋มได้ยินข่าวว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันมีแต่ดอกนะคะ มันบ่มีหมาก บ่มีหยัง มันสิเป็นตั้งแต่ดอกย้อยยามๆ จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ย้อยลงมา ย้อยออกมาเต็มจ้ะพี่น้อง ก็ต้นเตี้ยๆ นี่ค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็มีไทบ้านเพิ่นก็บอกว่า เอา มันเป็นจั่งซี้นี่ต้องตอนมันพะนะ ไทบ้านหมู่พวกเพิ่นก็แนะนำว่า คันอยากได้บักฮุ่งติ่งจั่งซี้มันบ่เป็นหมากดอก มันบ่ได้กินหมากผล ให้ตอนเด้อว่าซั่น แม่ติ๋มก็เลยได้เฮ็ดตามเพิ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แม่ติ๋มก็เลยหักเลยค่ะ ต้นสูงส่ำนี้แม่ติ๋มหักยอดเด็ดขาดหมดขอหลอ เหลือตั้งแต่ตอค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง นี่เด้ เหลือแต่ตอคอมอ นี่ตอมันส่ำนี้ล่ะ บาดทีนี้เขาเจ้าว่า คันเหลือแต่ตอส่ำนี้ แม่ติ๋มก็เลย เขาเจ้าเลยบอกว่าเฮ็ดหมันมันซะว่าซั่น เฮ็ดหมันต้นบักฮุ่งติ่งก็โดยการเอาไม้มาตอกค่ะ ตอกลิ่มเสียบแทงสอดซื่อมือค่ะพี่น้องค่ะ นั่นเด้ หั่น แทงสอดเลยนี่เด้ นี่สอดมาทางนี้เลย นี่ แทงเลยค่ะ แทง อันนี้ก็ตอกค่ะ ตอกสอดเบิดทั้งสองทางจ้ะพี่น้อง อันนี้งานั่นก็บ่ทันเฮ็ด เพราะมันอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะตอนเฮ็ดมันทันนี่นั่น ก็เลยปรากฏว่า หลังจากที่ตอกค่ะ ตอกสอด เขาเอิ้นว่าทำหมันจ้ะพี่น้อง แม่ติ๋มบ้านสวนก็เลยเฮ็ดคือเขาเจ้ากันนะ เขาเจ้าว่าเฮ็ดได้ผลพะนะ ก็เลยว่าได้ทำหมัน ทำหมันในต้นบักฮุ่งติ่งจ้ะ ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดบ่ได้ผลพี่น้อง คันสิตัดถิ่มก็คือมางามแท้ แม่ติ๋มนั่งอยู่ใต้ต้นบักฮุ่งติ่งต้นต่ำๆ นี่ล่ะ คันสิตัดถิ่มก็คือมางามแท้ หรือสิปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ห่างเทื่อก็ห่างเทื่อ เขาเจ้าว่าบักฮุ่งติ่งมันเป็นหน่วยอยู่ แต่สิส่ำกำปั้น เวลาพอตำก็แซ่บพะนะว่า แม่ติ๋มก็เลยจ่งไว้ ปลูกไว้ มันก็เลยปรากฏว่ามันบ่ได้ผล ที่เขาเจ้าแนะนำว่าเฮ็ดหมัน เฮ็ดหมันว่าซั่น เฮ็ดหมันแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่คือเฮ็ดหมันบักฮุ่งติ่ง ทำหมันจ้า ปรากฏว่าบ่ได้ผลจ้ะพี่น้อง แม่ติ๋มก็เลยได้มีตั้งแต่ได้มาชม ปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับเอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮา หรือว่าถ้ามันใหญ่มามันอาจจะเป็นแซง เป็นแซงเป็นหน่วย อาจจะติดหน่วยน้อยๆ ตกต้นเตี้ยนออกมานี่ก็จะได้ ผลก็สิดีค่ะ จะได้กินหน่วยกินหมากมัน เวลาเฮาสิตำบักหุ่งก็พอได้ มาตำอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ส่ำกำปั้นเฮานี่ แต่แล้วมันก็จั่งเป็นดอกอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มีคนมาบอกแม่ติ๋มก็เฮ็ดนำหมดค่ะ เฮ็ดตาม บ่ได้ผล ก็เลยสิปล่อยไว้ล่ะจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ หมากหุงติ่ง ดอกหมากหุงติ่งก็หอม หอมค่ะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งพุ้นเด้บัดที่นี่ อยู่ใกล้ๆก็หอม ลมพัดมา ลมอ่อนๆโชยมา เป็นตากินแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง สั่งบ่แม่นแนวกินแล้วก็ไปลวกกินคือผักนี่เนาะ อ่อนอวยสวยอยู่ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง อ่อนอวยสวยอยู่ ดอกบักหุงติ่งอ่อนอวยสวยอยู่ มันน่าจะกินเป็นผักได้เนาะ แต่แม่ติ๋มก็สิถนอมไว้ บ่เฮ็ดเขาดอก ปล่อยเขาไว้ให้เขาเป็น ไม้ดอกไม้ประดับนำบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตอนแล้วมันบ่ได้ผล แต่ว่ามีคนเว้าหลายคนไปว่าได้ผล ได้ผลว่าซั่น แม่ติ๋มก็ลองเบิ่งแล้วจ้ะนี่ หลังจากตอนมานี่เป็นเดือนหนึ่งแล้ว ย้อยตาสะอยู่คือเก่า เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ดอกก็ได้ ก็ปรากฏว่ามันบ่ได้ผลก็สิส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นแค่ดอกไม้ประดับชนิดหนึ่ง ปลูกไว้ประดับบ้าน มันก็สวยงามดีค่ะ แม่ติ๋มจะหัก ดูสวยงามดีค่ะ ดอกเขาสิยาวลงมา ดอกก็สิยาวลงมา ความสวยงามเนาะจ้ะ ก็เลยได้โอกาสให้พี่น้องมาเบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะ ว่ามันบ่ได้ผลค่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ผลจั่งใดก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า ว่าตอนแล้วมันได้ผล สำหรับแม่ติ๋มเฮ็ดแล้วมันบ่ได้ผลดอกค่ะ มันบ่ได้ผลก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้า ปลูกเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ได้กินหมากก็ถือว่าดีค่ะ ก็ถือว่าดีสุดยอดค่ะพี่น้อง ก็ปลูกเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ควบคู่กันไปกับดอกนกน้อยนำโชคค่ะ นี่ก็คือดอกต้นนกน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะ นกน้อยนำโชค ก็ให้นำโชคให้พี่น้อง ยามเวลาปลูกหลายๆ กันเรียงกันจ้ะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับไปเลยจ้ะพี่น้อง แต่เฮาเบิ่งต้นไม้เฮาก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ปลูกหลายๆ อย่างใส่กันค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง เป็นหว่าน เป็นไม้มงคลค่ะพี่น้อง ไม้มงคลกำลังแตกหน่อ ถ้าเพิ่นแก่แล้วมันก็สิเป็นนี่แหละ เฮาแกะออกไปปลูกได้อีกค่ะพี่น้อง ดอกเขาสิเป็น มันกำลังออกดอกมางามๆ เนาะ เอาละเนาะจ้า คลิปนี้แม่ติ๋มกะมาให้ความรู้หรือว่ามาสอบถามเพื่อนๆ ทุกคนให้รู้ว่าการทำหมันบักฮุ่งติ่งมันบ่ได้ผลดอกจ้าพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็เหลือไว้แต่ให้มันเป็นต้นไม้ดอกไม้ประดับเท่านั้นล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามแล้วก็ชมโพสต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า